โอ้แสงแบบนี้เป้แน่นอนน้อง ไม่ต้องคิด ไม่ต้องคิด
อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ แอดไลน์จูนบิโก
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมครับ kaling วันนี้เรามาเปิดแพ็คม่วงนะครับแพ็ค Player Week ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกตามล่าคีริยานเอ็มปัปเป้ล่างแพ็คม่วงนะแต่เสียดายครับมาสไตล์ deep lying แต่เจ้าของ ไอ ดี เขาบอกว่าเขาอยากได้เป้นะก็มาเปิดให้น้องเขานะอาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับแต่ว่าน่าจะตึงนะครับลั่นเลยแล้วกันแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะร้อยทองเอ็มปาเป้มาจบจบโอ้แสงแบบนี้เป้แน่นอนน้องไม่ต้องคิดไม่ต้องคิดเสื้อขาวจบนะจบหลอกตานะหลอกตาแรกๆเสื้อขาวทำไมมีแถบเขียววะจบเฮ้ยแรกๆเสื้อขาวนะทำไมมีแถบเขียวน้องน้องไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วหวานเจี๊ยบไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วคืออะไรไอ้เหี้ยหลอกตาไอ้นี่หลอกตาจัดแต่ว่าจบน้องจบคีริยานเอ็มปาเป้แสงแบบนี้เอ็มปาเป้แน่นอนใครเข้าใหม่ฝากติดตามฝากกดไลค์ฝากกดใจฝากกดแชร์ด้วยครับเสื้อแดงเดวี่ super sub ไปก่อนขาดแบ็ก super sub ไหมล่ะอ่าแบ็ก super sub ดีๆก่อนเลยหนึ่งตัวนี่ครับแบ็ก super sub บูทเขียวด้วยตัวนี้ตึงจัดเป้มันจะมาไหมวะน้องอุ้ยแพ็คหน้าเปิดไหมครับหมายถึงแพ็คไหนแพ็คเขียวแพ็คม่วงเหรอเปิดได้ครับแต่ว่าพี่ว่าก็เฉยๆว่ะสำหรับพี่นะเอ็มบัปเป้ก็น่าเอามาเล่นหน้าคู่อ่ะถ้าเป้ได้มานะโอ้คลิปนี้ยังไม่ถึงสองนาทีเลยขอกำลังใจหน่อยขอคีริยันเอ็มบัปเป้มาหน่อยว่ะจะได้จบๆไปคีรียันเอ็มปาปูรอดูค่าพลังตันเท่าไหร่จบคลิปนี้ได้เห็นเป้อาจจะมาช้าแต่มานะแพ็ก epic ไม่ค่อยน่าเปิดเท่าไหร่ครับโอเคนะโอเคนะโอเคไหมดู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  ดูแลจำดูแลจำ พี่จะเอารีวิวเดวี่ก่อนไหมน้องไม่ต้องรีวิวเป้เลยครับ รีวิวตามใจกูสองตัวต้องมีให้เห็น ใช่มาว่ะ เอ็มปัปเป้ว่ะขอดูค่าพลังก่อนว่าตันเท่าไหร่นะ เอ็มปัปเป้ จัดทีมตรงไหนได้บ้างวะทีมไหนได้บ้างวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โหเหี้ยทีมอย่างเยอะเลย ทีมไหนก็ได้เนาะขอเป็นทีมนี้แล้วกัน คีริยันอุ้ย อุ้ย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 อันนี้ออกร้อยสองว่ะ เป้ร้อยสองนะเดวี่เท่าไหร่วะเดวี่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  เดวี่เดวี่เดวี่ เดวี่ไหน แทนใครดีวะ แทน เอ็ดการ์วี่หนึ่งร้อยว่ะ ประมาณนี้นะครับคลิปนี้นะบอกแล้วไอ้คิงมันมือทองมือท่องนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปต่อไปฝากติดตามฝากกดไลค์ฝากกดใจฝากกดแชร์ด้วยเดี๋ยวรีวิวให้นะท่านประธานเป้เดี๋ยวรีวิวให้วันนี้เลยนะครับโอเคครับขอบคุณครับ